เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map XDAX Piece กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมทำของสองอย่างนะที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตใหม่นะครับ อย่างแรกเลยก็คือหมัดหมัดปีศาจนะครับผม หมัดเลือดนะ ดูดูดูนี่ damage แรงมากครับ แล้วดู skill ครับปึ๊บเป็นการ อ่าจริงๆมันจะมีเสียงหัวเราะของปีศาจด้วยนะ แต่ไม่แน่ใจว่าในคลิปจะได้ยินหรือเปล่านะ ก็อย่างที่สองนะครับก็คือดาบสนิมนะครับ ซึ่งเป็นดาบ Event นี้นะ และก็เป็นดาบที่หายากที่สุดในตอนนี้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมาดู skill กัน เดี๋ยวให้ดู damage ดีๆนะครับ โอ้โหแสนสี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้แอดมินได้ปรับเลเวลใหม่นะครับ เลเวลตันเป็น สามพันสี่ร้อย นะ ซึ่งคิดว่าคุณผู้ชมก็คงจะตันกันหมดแล้วนะ <laughs> แบบ อี เอ็กซ์ พี คงจะพุ่งกระจายแล้วมั้ง โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำหมัดกันเลยครับ หมัด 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 โอเคครับผม สำหรับวิธีการทำหมัดนะครับผม อย่างแรกเลย เราจะต้องมีสองไข่เอเลี่ยนนะ ไข่เอเลี่ยนนะครับ วิธีหานะครับ คือเราต้องไปเสก ยู เอฟ โอ นะครับ ตรงนี้เลย ซึ่งวิธีการที่เราจะเสก ยู เอฟ โอ นะครับ ก็คือให้เรามาตีเจ้าบอสช้างสตรอเบอรี่ตรงนี้นะ มาตีได้เลย นี่ ใช้ดาบนี้นะครับ ตีนะ ตีไปเลยครับ มันก็มีโอกาสที่เราเป็นสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาดู นี่นะครับผม ถ้ามัน drop แล้วก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอคุณผู้ชมมีสตรอเบอรี่แล้ว ให้มาที่เกาะนี้ครับ โอเคครับผม เมื่อคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับ ให้มาตรงบริเวณนี้นะครับของเกาะนี่ครับ ให้มาหาเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการเดินชนมันไปเลยนะ ถือสตรอเบอรี่แล้วก็เดินชนมันปึ๊บอย่างนี้ มันก็จะทำการ spawn เป็นยาน ยู เอฟ โอ ออกมา ก็ให้เราทำการกดไปที่ยาน ยู เอฟ โอ ปั๊บ แล้วก็จะโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม ก็ให้คุณผู้ชมครับทำการตีเจ้าเอเลี่ยนตรงนี้นะ ตีไปเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็มีโอกาสนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop เป็นไข่เอเลี่ยนนะ ซึ่งไข่เอเลี่ยนเราต้องใช้ทั้งหมด สอง อันครับผม นี่ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ให้คุณผู้ชมเตรียมมานะ โอเคครับผม สำหรับอย่างต่อไปนะครับ ก็คือ สิบ Orb Flame นะครับ เดี๋ยวผมขอรีตัวกลับไปก่อน โอเคครับผม สำหรับวิธีการทำ Orb Flame นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาที่เกาะหิมะเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็มาตรงนี้เลย มาตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับ ซึ่งเจ้าบอสตัวนี้ก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ drop เป็น Orb Flame นะครับ ซึ่ง Orb Flame เนี่ย เราจะต้องใช้ทั้งหมด สิบ อันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูของอย่างต่อไปกันเลย โอเคครับผมสำหรับของชิ้นต่อไปนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่เกาะนี้เลยนะครับผม อ่า พอมาที่เกาะนี้แล้วนะ ก็จะอยู่ข้างๆกับเกาะแรกนะครับ เป็นเกาะลอยฟ้านะ ก็ให้มาตรงนี้นะครับ ให้เรามาทำการคราฟเจ้าป้ายนะครับ ป้ายหยุดมาคราฟตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ ก็คือคลิปสอนทำเทพเงานะครับ ก็ให้คุณผู้ชมไปดูกันได้นะ สำหรับวิธีการคราฟเจ้าป้ายตัวนี้ครับ หน้าตาของป้ายนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ นี่เป็นหน้าตาของป้ายนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนเลยนะ ก็พอคุณผู้ชมนะครับ มีของครบแล้วนะ ก็คือสองไข่เอเลี่ยนนะครับ นะ สองไข่เอเลี่ยน แล้วก็ออฟเฟมสิบอัน แล้วก็ป้ายหยุดนะ คุณผู้ชมก็ไปเตรียม gem นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน gem จากนั้นให้คุณผู้ชมครับ ตามผมมานะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่เกาะนี้ โอเคครับผม เมื่อคุณผู้ชมนะครับ มาถึงเกาะนี้แล้วนะ ก็ให้มาที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ที่มันจะดูโค้งๆงอๆกับเพื่อนเพื่อนตรงนี้นะ มาตรงนี้เลย ปึ๊บ พอคุณผู้ชมเข้ามาในต้นไม้แล้ว ก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ขายนะ ก็ให้เตรียมของมาครบแล้วทำการกดซื้อได้เลยนะ เมื่อซื้อแล้วคุณผู้ชมก็ได้กล่องมานะครับ แล้วกดใช้ไปเลยนะ ซึ่งของนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ เมลีนะ ให้มาตรงเมลีนี่ฮะ พันบูทนะ ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิว skill ให้ดูอีกรอบนะ อ่า อันนี้คือการต่อยปกตินะ นี่ นี่ แบบนี้ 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 ก็ damage แรงไหม แรงเหมือนกันนะฮะ นี่ แบบนี้ แบบนี้ เออ แล้วก็ skill นะครับ มันก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะ ก็มีเสียงด้วยนะครับ skill เป็นการลอยตัวขึ้นไปนะครับ เห็นแอดมินบอกว่าแอดมินดูหนังนะ เป็นแบบว่าพระเอกโดนผีสิง ก็เลยมาทำหมัดนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำของชิ้นถัดไปกันได้เลยครับ โอเคครับผม สำหรับวิธีการทำของชิ้นถัดไปนะครับ ผมบอกเลยว่าง่ายแต่ว่ายาก อาจจะงงครับว่าง่ายแต่ว่ายากนี่คืออะไร ก็ให้ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่เกาะแรกนะ ไปที่เกาะแรกก่อนเลย อันดับแรกเลย โอเคครับผม เมื่อคุณผู้ชมนะครับ มาที่เกาะแรกแล้วนะครับ ก็ให้มาที่เจ้าถังขยะตรงนี้เลยนะ ก็จะเขียนว่า Event ก็ให้คุณผู้ชมนะครับทำการกดไปได้เลยครับ อ่า กด E นะครับ จนมันได้ครบแล้วใช่ไหม คุณผู้ชมก็จะได้ อ่า ขยะมานะ ขยะก็จะเป็นหน้าตานี้แบบนี้ นี่ฮะ ขยะ นี่คือขยะนะครับ นี่คือขยะ แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะ ถามว่ามันคืออะไร คือมันเป็นโอกาสนะครับ ที่คุณผู้ชมจะต้องไม่ต้องไปทำของนะ ก็คือกดไปแล้วเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้เลยนะ ได้เป็นเจ้าดาบเลยนะ แบบว่าไม่ต้องไปทำ ก็ แบบนี้นะครับ พอคุณผู้ชมนะครับ ได้ถุงขยะมาแล้ว ก็ให้ไปที่เกาะลอยฟ้าเหมือนเดิมครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับมาที่เกาะลอยฟ้าแล้วนะ ให้มาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับคนขอทานตรงนี้นะ ก็เรามีขยะแล้วใช่ไหม เรามีเท่าไหร่เราก็กดเงินไปเลยปึ๊บ เราก็จะทำการเอาขยะของเรานะครับ ไปนับเป็นเจ้าแต้มตรงนี้นะ ซึ่งนะครับเราต้องหาขยะเนี่ยถึง หนึ่งพันห้าร้อย อันนะครับผม พอคุณผู้ชมนะครับมี หนึ่งพันห้าร้อย อันแล้วใช่ไหม มาตรงนี้ครับ อ่า ตรงนี้ตรงนี้ คุณผู้ชมก็จะได้มาทันทีเลยนะ สำหรับดาบสนิมตรงนี้เลย แล้วก็อีกวิธีนึงครับ ถ้าคุณผู้ชมขี้เกียจที่จะไปกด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 ตรงนู้นนะ ก็สามารถไปที่ที่สุ่มผลได้นะครับ ซึ่งที่สุ่มผลก็อยู่ตรงตรงนี้นะครับ เป็นเกาะกลางนะ อยู่ใกล้ๆกับเกาะที่เอาไว้ทำหมัดเลือดนะ ตรงนี้ปึ๊บ พอคุณผู้ชมมาถึงแล้วก็ทำการกดสุ่มไปได้เลย มันก็มีโอกาสสูงมากเลยดู ผมก็แนะนำว่าถ้าใครมีเพชรเยอะๆก็มาสุ่มตรงนี้แหละนะ แต่ตรงนั้นน่ะ แอดมินบอกว่าจะคุ้มสุดแล้วนะ เออ เพราะมันมีโอกาสนะที่จะได้เป็นดาบเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลย สำหรับ skill นะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงนะ ดาบสนิมนะ ดูนะ skill Z ปึ๊บ โอ้โห เป็นการปล่อยรถที่โดนสนิมกินไปแล้วออกไปนะ ซึ่งดู damage เป็นแสนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแรงกว่าดาบเทพเงานะ เท่าหนึ่งเลยนะครับผม อ่า นี้ไม่ดีเกิน เกินเท่ามาด้วยนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่อยากไปทำก็ทำตามได้นะ ซึ่งนี้เป็น Event นะครับ ซึ่งมีเวลาจำกัดด้วยนะ หรือใครที่ขี้เกียจจะทำนะ ก็ให้ทำการไป ไปกดซื้อด้วย Robux นะ สองร้อยเก้าสิบห้า Robux นะครับผม ก็ถือว่าไม่แพงนะ สำหรับใครที่ขี้เกียจราคานี้ก็คุ้มๆนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ